จารณา
การมอบหมายให้รัฐมนตรีชาดามาช่วยนี่เชื่อว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ตกเข้มข้นรู้ปัญหาดี
ก็ช่วยกับตำรวจแก้ปัญหามันไม่ใช่ของ ใครคนใดคนหนึ่งเนื่องจากอย่างกรณีของ กำนันนกเนี่ยชื่อก็บอกแล้วกำนันก็คือเป็นสังกัดของกระทรวงมหาดไทย ตรงนี้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยก็เห็นว่าเมื่อวานก็ได้มีการดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตใช้อาวุธปืนนะก็มีการเร่งตอบสนองเราก็ต้องใช้คนที่มีความเข้าใจว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรที่สำคัญที่สุดต้องมีใจที่กล้าที่จะชนกับคนพวกนี้ผมมั่นใจว่าคุณชาดากล้าชน อิทธิพลเนี่ย ถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ย อิทธิพลมาจากไหน มาจากการที่ เราทำไมต้องไปยอมคนพวกนี้ ถูกไหมงั้นเราก็ต้องทำให้เห็นว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองควรจะต้องไปสมยอมโดยเฉพาะยิ่งต้องไม่ไปรับประโยชน์อะไรจากเขาเลยถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองคนไหนรับผลประโยชน์จากคนพวกนี้รับเงินรับทองรับผลประโยชน์ต่างๆทรัพย์สินต่างๆ ก็เท่ากับว่าเราไปยอมให้ระบบนี้มันเกิดขึ้นซึ่งผมก็ต้องบอกว่าถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ในส่วนที่ผมรับผิดชอบอยู่จะต้องไม่เกิดขึ้น ผมก็ตอบได้แค่นี้แล้วผมก็จะต้องทำให้ได้เท่านั้นเองผมบอกว่าประเทศนี้ต้องไม่มีสิ่งเหล่านี้ ผมมีปลัดกระทรวงมหาดไทยผมมีรัฐมนตรีช่วยผมมี อธิบดีกรมการปกครองมีผู้ว่ามีนายอำเภอกลไกเหล่านี้มันยัง เดินอยู่ อันนี้ถ้ารัฐมนตรีบอกว่าเกิดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ถ้าผู้ว่าคนไหนทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้นายอำเภอคนไหนทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ ผมก็รู้ว่าผมจะต้องจัดการยังไง ก็ต้องดำเนินการเช่นนี้ครับ